สวัสดีค่ะ นกแก้ว ชาแนล พามาเลาะวัดถ้ำสาริกานะคะ นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งวัดในเมืองนครนายก ที่อยู่ในตัวเมืองเลยนะคะ ห่างออกจากตัวเมืองมาไม่กี่กิโลก็จะถึงวัดนี้ค่ะ วัดนี้ลุงพลมาด้วยนะคะ จะบอกให้ วัดถ้ำสาริกาค่ะ
ไม่ต้องนี่ไง ก็ต้องเดินไปแล้วไปถ่ายเนี่ยตรงนี้คือตรงที่หลวงปู่มั่นเคยมาพำนักปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่เนี่ยตรงเนี้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ตรงนี้สถานที่ที่หลวงปู่มั่นนะครับ
เสียงดังหน่อย
หลวงปู่มั่นเคยมาปฏิบัติธรรมอยู่ณบริเวณแห่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู นี่นะครับบริเวณนี้นะครับ ฟังเสียงอะไรนะ มันร้องนะครับ วัดถ้ำสาริกานะครับบรรยากาศดีครับ เป็นสถานที่ฟอกอากาศดีที่สุดเลย มีแต่ออกซิเจน นี่ครับดูครับอาร์ต ใครมาถ้ำสาริกานะครับต้องมาขยายปอดนะ เพราะว่าคนขึ้นเขาด้วยแต่ไม่บันไดไม่มากเท่าไหร่ครับ แต่ก็เล่นเอาหอบเลย
อันนี้ต้นไม้แดงเขาตัดลง เนี่ยไม้แดงเนี่ยตัดลง โอ้เขาตัดเป็นท่อนๆอย่างนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวจะพาลงไปไหว้
หลวงปู่มั่น
หลวงปู่มั่นนะครับหลวงปู่มั่นองค์ยืนนะครับ ให้ฟังเสียงธรรมชาตินะครับ อันนี้ตัวอะไรร้องวะจิ้งหรีดเอ้ย
จักจั่น
จักจั่นเหรอเฮ้ยจักจั่นมาร้องในตอนนี้
เอ้ามันก็ร้องตอนนี้แหละ เธอจะให้มันร้องตอนไหนอะ
นี่นะครับมณฑป ไม่รู้ผมเรียกถูกป่ะไม่รู้นะ นู่นนะครับ องค์หลวงปู่มั่นยืนอยู่ข้างในนะครับ ประดิษฐานอยู่ข้างใน ต้องงดใช้เสียงนะครับ งดใช้เสียง
อันนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุ
สวยไหมครับ อันนี้พระสารีริกธาตุนะครับแล้วก็พระธาตุนะครับ นี่ให้ชม
อุ๊ยอะไรอ่ะ ช้างอันนั้นช้างแน่ๆ
อันนี้ในตู้ก็มีแต่ในท่านนะครับพระธาตุเต็มไปหมดเลย
พระธาตุติดเต็มหมดแล้ว พูดไม่ชัด
มีหินเสียงทายด้วยครับ หินเสียงทาย เพลงบอกพอก่อนจะไหว้พระก่อน
คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ